กำลังเตรียมตัวค่ะทุกคนยายหน่อยสำราญย่านผัวค่ะทุกคนค่ะเราพร้อมกับทีมงานสายบุญของเราค่ะ เตรียมตัวค่ะจะไปทำโรงทานหมี่กะทินะคะ วันนี้ค่ะ งานบุญสังฆทานที่ต่างอำเภอค่ะทุกคนค่ะ เรากำลังที่จะเตรียมตัวค่ะรอญาติๆมาขึ้นรถคนโน้นคนนี้คนนั้นนะคะ ทุกคนค่ะกำลังจะเตรียมตัวไปค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยว รถของเราน่าจะได้ไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวย่าจะไปอีกคันหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะ สาธุสาธุนะคะอนุโมทนาสาธุกับเพื่อนๆเราทีมงานเราที่จะไปทำบุญวันนี้ค่ะทำบุญมีกะทิค่ะ500-600ชุดนะคะทุกคนค่ะ เรากำลังจะขึ้นรถนะคะ จะไปแล้วค่ะทุกคน โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วใช่ไหม
แล่น้ำดากเขาไป
พร้อมแล้วก็เดินทางได้ค่ะทุกคน
จุ่มไว้เขาไงเอ้ยก็เรียนศาสตร์ตายตั้งแต่
พูดไม่พอจังเลย ทีมงานเราพูดไม่พอจังเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆเราทีมงานเราค่ะ
มันเลี้ยว
ทีมงานเราค่ะ
มัน
ทำบุญกันค่ะ
มันเขา104 105ตายเรียนเร็วโอ้โห
กำลังจะไปวัดกันค่ะทุกคนไปเดินทางกันได้ เดินทางได้ค่ะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
เปลี่ยนชุดก็มาสิใหญ่
ใช้เวลาประมาณ
เราก็บ่ไปเราบ่มา
1 ชั่วโมงถึงวัดไหมคะ1 ชั่วโมงถึงวัดไหมคะโชเฟอร์อาเจมาถึงนะถึงนะ ประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ จะถึงวัดที่เราจะไปนะคะ วันนี้เช้าเช้าอากาศดีค่ะ จะไปงานบุญสังฆทานค่ะ ที่วัดต่างอำเภอของเรานะคะทุกคนค่ะทีมงานเรากำลังเดินทางค่ะ เดี๋ยว จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูในช่วงต่อไปนะคะ
นี่นั่งอยู่